สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมยังอยู่ที่นครนายกนะครับ พร้อมกับบรรยากาศฝนชุ่มฉ่ำ และคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพักที่โรงแรมที่บรรยากาศดีมาก มองเห็นเขื่อนขุนด่านปราการชล และวิวภูเขาที่มีเมฆหมอกบรรยากาศหน้าฝนที่ รอยัลฮิลล์ กอล์ฟ รีสอร์ท ครับทุกคน แต่ก่อนจะไปที่นั่นผมจะพาทุกคนมาแวะที่น้ำตกสาริกากันก่อนนะครับ
ก็ให้สามใบแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาไม่ให้สี่ใบแล้วเนี่ย
สามหรือสี่ครับ
ผู้ ผู้ใหญ่
ครับดูมันติดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเนื้อครับ
ผู้ ผู้ใหญ่สองคนครับ ผู้ใหญ่สองคนครับ
เอาอีกผมก็เสียอีกสี่สิบ
สแตมป์อันนี้ได้ไหมครับ
ตาเดียวเขาใหญ่นะ
ได้อุ้ยดีเลย เย้ขอบคุณครับ
ครับ
ไปห้องน้ำไม่ไหวแล้ว โอ้ขอไปฉี่ก่อนโอ้เห็นน้ำตกไหมทุกคน เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหวปวดฉี่มาก โอ้น้ำตกสาลิกาอืม พอเป็นหน้าฝนน้ำมันก็จะแดงๆแบบนี้ น้ำมันไม่ใสแล้วทุกคน น้ำไม่ใสแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนสุดทุกคน เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เดินขึ้นไป ฝนตกมันก็จะสดชื่นแบบนี้ โอ้ ว้าว ผีเสื้อมันมาเกาะเสื้อ ดูดิทุกคน มันมาเกาะอยู่ที่เสื้อ <laughs> สวัสดีครับ
ตัวนี้จะเป็นใบรับ welcome drink นะคะ สามารถรับได้ที่ร้านกาแฟด้านล่างนะคะ เป็นน้ำสมุนไพรได้สองแก้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคูปองอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าพรุ่งนี้ทานที่ห้องอาหารเช้าลีลาวดีตึกด้านข้างทางด้านนี้นะคะ เดินตามทาง walkway ได้เลยเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าค่ะ ห้องพักตัวนี้อยู่ชั้นสามนะคะขึ้นลิฟต์ได้เลยออกลิฟต์อยู่ขวามือค่ะ
เดินสายไปในห้องออกกำลัง
ห้องสามศูนย์ห้า สามศูนย์สอง สาม สามศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ของเราอยู่ฝั่งนี้ สามศูนย์สอง สามศูนย์ห้า เอ๊ะ อ๋อสามศูนย์ โอเค เอ้ยสามศูนย์แปด สามศูนย์ห้าเอ้ยสามศูนย์ ทำไมล่ะ สามศูนย์สี่แล้วสามศูนย์หกสามศูนย์ห้าคืออันไหนอ่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้ฝั่งนี้คือเลขคู่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ งง อ๋อ เขาทำเลขคู่เลขคี่ทุกคน <laughs> โอ้ยงง สามศูนย์ห้า อ๋อ ก็ว่างงทำไมไม่เรียงเป็นแบบนั้น สามศูนย์สามสามศูนย์สี่สามศูนย์ห้า นี่ทุกคนห้องเรา เฮ้ยห้องเรามีคีย์การ์ด ห้องอื่นไม่มีงง นี่เดี๋ยวนะ ได้ละ เย้ ไหนดูซิ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือ รอยัลฮิลล์ ห้องพักของเรานะ เราจองมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ห้องดีเลยทีเดียวนะ เอออาจจะแบบว่าไม่ได้ใหม่มาก แต่ก็คือวิว location ดีเลย ให้ดูวิวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาดูเฟอร์นิเจอร์ ตรงนี้ วิวห้องที่เราเห็น นี่ครับ สวยไหม สวยเลยนะ ถือว่าสวยเลยดูสิ มองเห็นทิวทัศน์ขนาดนี้เลยอ่ะ ดูทุกคน นี่ นี่ก็คือตึกที่เราอยู่เนาะ เราพัก อันนั้นน่าจะเป็น The Mist ตรงนั้นนะครับ เป็น The Mist แล้วมีทะเลสาบ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโซนอื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องต่อ เออ นี่ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกัน ว่าเป็นยังไง ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน อืมก็มาตรฐาน อันนี้ก็ มีทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง ทีวีก็จอใหญ่ดูนะ จอใหญ่ดี นี่ครับผม จอใหญ่เลย ที่สำคัญทุกคนดูนอนดูเห็นไอ้นี่เลย เห็นนะ เขื่อนขุนด่านปราการชลที่เราไปเที่ยวกันมาเมื่อเช้าเนี่ยครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เป็น อันนี้มีตู้เย็น มีอะไรให้มั่ง มีแก้วน้ำ ตู้เย็นมีน้ำให้สองขวดนะครับ <laughs> น้ำให้สองขวดน้ำเย็นเลย โอเค อันนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเนาะ อ่ามีหมอนให้สองใบ แล้วก็มีตู้เซฟครับผม แล้วก็อันนี้อ๋อนี่เป็นร่ม วางรองเท้าวางร่มตรงนี้ครับผม เฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดู อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูห้องน้ำกัน เป็นยังไงอ่ะเปิดเข้ามาก็เจออันนี้นะครับชักโครก นี่ก็เป็น กระจกเนาะ ถือว่ากระจกบานใหญ่ ตึกนี้น่าจะนานแล้วแหละมันเก่าแต่ก็ถือว่าก็ดูแลโอเคเนาะ แต่เขาไม่ได้ renovate ถ้า renovate น่าจะดีกว่านี้ โอเคอันนี้เป็นโซน ก็ดีนะก็ยังแยกโซนแห้งเปียกให้เรียบร้อยแต่ว่า วัสดุอาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับ มีผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรให้ก็ มาตรฐานโรงแรม ทั่วไปถือว่าโอเคครับประมาณนี้ ตอนแรกว่าจะออกไปเดินรอบๆโรงแรมครับทุกคนแต่ตอนนี้ฝนตกอยู่ก็เลยไม่สามารถออกไปไหนได้ครับ ก็นอนพักไปก่อนครับเดี๋ยวสักพักค่อยลงไปข้างล่างนะครับ
ตกตลอดทั้งวันใช่ไหม
เออมันชื้นใช่ไหมครับช่วงนี้ตกทุกวันใช่ไหมครับโอ้โทษครับ
ตกทุกวัน
โทษครับโอเคขอบคุณนะครับ Welcome drink โอเค โอเค ที่คลับนี้เดินไปไกลไหมหรือว่าต้องนั่ง
ไปไหนครับ
ไปที่คลับ ไปไกลไหม
ขับเฮาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปตรงสนามกอล์ฟเดี๋ยวนั่งรถกอล์ฟไปก็ได้ครับไปส่ง
ครับ หมายถึงว่าผมขับเองหรือยังไงครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปส่งครับผม
อ๋อครับ
ครับผม เพราะจริงของลูกค้าที่เข้าไปแล้ว
อ๋อ ไปสองคนนะครับนั่งได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับอ๋อได้ครับของ
สองคน โอเค ครับพี่ โอเค ได้ได้โทษโทษครับ โอเค มา รอยัลฮิลล์ กอล์ฟ รีสอร์ท ข้างในกว้างมากเลยนะทุกคน เป็นพื้นที่สนามกอล์ฟเนาะเขาก็มีพื้นที่ใหญ่มาก ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปที่คลับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ โอ้โหสวยมากเลยอะ
ใช่ครับด้านหลังวิวสวยครับผมตรง
เมฆ โอ้ใช่ไหมครับหมอก
ใช่ครับตรงสระว่ายน้ำด้านหลังก็จะมีสระน้ำครับผมครับ
อ๋อ อืมสวยมาก
เดินทะลุไปตรงห้องฮันจาสมินนี่ก็เจอเลยครับผม
ได้เลยครับอืมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ข้างหลังมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผมเห็น
เฮ้ยเขามีสปาด้วยนะทุกคน ดูสิ นวดแผนไทยสี่ร้อยห้าสิบ ลองกินสิ อืม น่ามาลอง สวยมากๆโอ้ยต้นนี้ก็น่ารักอ่ะ โอ้ย ต้นนี้น่ารักนี่ห้องอาหารจัสมิน ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเย็นกันที่นี่ อันนี้วิวที่ห้องอาหารนะทุกคน ดูข้างหลัง เมฆแบบนี้เลย สวยมาก พระเจ้า อือฮึ หุยสระว่ายน้ำสุดยอดไม่มีคนเล่นเหรอ
จะไม่เล่นไหม
เออ
คนลม
ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ สวยขนาดนี้ทำไมไม่มีใครเล่นจ๊ะ ห้องพักคือแบบสวยมาก หมายถึงว่า เอ่อคลับของของที่นี่นะ ไม่ใช่ตัวห้องพัก แต่แบบว่าตรงเนี้ยเป็นร้านอาหารจัสมินใช่ไหม แล้วเขาก็มีคลับเฮาส์ที่ เป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรพวกเนี้ยครับ คือสวยมาก ดูดิ ดูวิว ทุกคนดูวิวข้างหลัง เห็นไหม สวยมาก เดี๋ยวผมจริงๆอยากเล่นนะเนี่ย แต่ว่า ไม่มีคนเล่นเลย เล่นคนเดียวน่าจะเขิน หรือว่าจะลงเล่นดูแต่เดี๋ยวลอง เดินวนๆให้ทุกคนดู สวยจริงๆครับเนี่ย สวยมากอ่ะ <laughs> เออ คุ้มคุ้มคุ้ม หมายถึงว่า <laughs> คุ้มที่จองที่นี่มา <laughs> เออ อันนี้ห้องประชุมมี meeting อือฮะ ห้อง meeting เขาอันใหญ่มากเลยดูสิ เขามีห้องสำหรับ meeting อ่ะ ทุกคนดูดิ อันใหญ่มาก สวย สวยสุดๆ ดูสิทุกคนสระว่ายน้ำมันน่าเล่นมากเลยนะ เอาจริงๆตรงนี้น่าเล่นมากเลย ผมว่าผมจะเล่นอ่ะ <laughs> นี่มันกี่โมงเอง สี่โมง เล่นสี่โมงห้าโมงหกโมง หกโมงไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าว เออ อย่างนี้เลย ทุกคนดู วิวบ้า วิวบ้าเลย วิวแบบสวย สวยโคตรเลย สุดยอด เจ้า ฮ่าสระว่ายน้ำสวยมาก น่าบินโดรนมากเลยอ่ะ สวยมาก สระว่ายน้ำนะเนี่ยทุกคน โคตรสวย ให้ตายเถอะแม่เจ้า ถือว่าคุ้มเลยที่ มา มาพักที่นี่ สวยมากๆ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
ตรงนี้คือ อะไรครับ
and I pray, all I need are some better days.
อ๋อล็อกเกอร์ อ๋อล็อกเกอร์ มันมีอะไร อ๋อ นี่ห้องล็อกเกอร์เฉย อ๋อสำหรับสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยเหรอครับ อ๋อ ไม่มี ไม่ได้มีซาวน่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค ขอบคุณครับ เป็นแค่ล็อกเกอร์เฉยๆห้องน้ำอย่าง ยังหรู ดูดีมากทุกคน สงสัยจะต้องเล่นน้ำแล้วล่ะ ล็อกเกอร์ผ้าเช็ดตัวมีครบเลย
สรุปไม่ได้เล่นน้ำทุกคน เขินครับ
โอ
ไม่มีใคร้เล่นด้วย แล้วก็อากาศมันเย็นด้วยครับ
ทุกคนขอแอบถามนิดนึง พอดีมาพักที่ รอยัลฮิลล์ ตรงนครนายกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเขามี ตรงเนี้ยมีต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรสวยมากเลย เออ <laughs> พอดีผมชอบต้นไม้แต่ไม่เคยเห็นต้นอันเนี้ย มันคือต้นอะไร แปลกดีอะสวยด้วย ทุกคน ต้นเนี้ย เฮ้ย ใบสวยมากเลยอ่ะ
หลังจากเดินเล่นอยู่นานนะครับ
เออชอบ
ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาทานอาหารเย็นครับ ที่ห้องอาหารจัสมินครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับ สอง สองที่ครับ ครับผม เราได้โต๊ะนี้นะทุกคน เออ เซตอีสานแซ่บโอ้ มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย น่าจะอิ่ม เซตอีสานแซ่บครับ มีข้าวเหนียว แล้วก็ลาบหมู ส้มตำ อ่า มีผักแก้มเนาะ แล้วก็มีไก่ย่าง อืม น่าอร่อยมากทุกคน ผมลองชิมกัน
วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ